หนุ่มกรรชัยทักกลางรายการ หลังเห็นแววตาทนายเดชา จากที่ทราบกันว่าช่วงเช้าของวันที่ 26 พฤษภาคม ทนายเดชาได้แจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊ก เรียนสื่อมวลชน ผมและคุณแม่แตงโมได้ตกลงกันเกี่ยวกับคดีของแตงโม โดยผมจะขอถอนตัวจากการเป็นทนายความ เนื่องจากมีความเห็นทางคดีไม่ตรงกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ต่อมาช่วงเที่ยงในวันเดียวกัน ทางด้านทนายเดชาก็ได้มาร่วมให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโหนกระแส โดยมีบางช่วงบางตอน หนุ่มกรรชัยก็ได้ทักเรื่องแววตาของทนายเดชาว่า พี่รู้ไหมว่าสิ่งที่พี่กำลังทำออกมามันจุกรูอะไรแบบนี้เหมือนกับที่พี่ไม่ได้คิด แต่แววตาพี่มันรู้สึก แววตาพี่เศร้ามาก ด้านทนายเดชาบอกว่าเราไม่มีอะไรเลยหมดเวรหมดกรรมสักที ครอบครัวลูกน้องก็อยากจะให้เลิกยุ่ง เพราะว่าทัวร์ลง คนด่าก็พูดไปไม่มีคนเชื่อ เสียชื่อเสียงเยอะแยะมากมาย